เคยไหมคะที่รู้สึกว่าชีวิตเหมือนเส้นด้ายที่พันยุ่งเหยิงไปหมด ไม่ว่าจะพยายามแก้เท่าไหร่ก็ยิ่งดูซับซ้อนขึ้นไปอีก เราเชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยตกอยู่ในความรู้สึกแบบนี้ และในความรู้สึกนี้เองที่ทำให้เราเข้าใจว่า บางครั้งชีวิตไม่ได้ต้องการแค่การพยายามมากขึ้น แต่ต้องการเครื่องมือที่จะทำให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้น และหนึ่งในเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด นั่นก็คือนิสัยค่ะ วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจ ห้า นิสัยที่ได้รับการยืนยันจากหนังสือพัฒนาตนเองชื่อดังทั่วโลก ที่ไม่ได้เพียงแค่เปลี่ยนพฤติกรรม แต่จะเปลี่ยนวิธีคิดและช่วยให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นอย่างแท้จริงค่ะ หนึ่ง นิสัยเล็กๆที่สม่ำเสมอ นิสัยแรกที่เราจะพูดถึงมาจากหนังสือยอดนิยมอย่าง atomicHabits ของ เจมส์ เคลียร์ ค่ะ แนวคิดนี้ฟังดูเรียบง่ายมากเลย แต่มีพลังมหาศาลมากเลยนะคะ นั่นคือการเริ่มต้นทำนิสัยใหม่ๆ จากจุดที่เล็กที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ จนมันกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณโดยที่ไม่รู้ตัวเลย ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณอยากเป็นคนรักการอ่าน แทนที่จะตั้งเป้าหมายว่าจะอ่านให้ได้วันละ หนึ่งร้อย หน้า ลองเปลี่ยนเป็นจะอ่านแค่หนึ่งหน้าก่อนนอน หรือถ้าอยากสุขภาพดีขึ้น ลองเปลี่ยนจากจะไปยิมทุกวัน เปลี่ยนเป็นจะลุกขึ้นทำ planking แค่ สามสิบ วินาทีในตอนเช้า การเริ่มต้นจากนิสัยเล็กๆ ที่ทำได้ง่ายจนแทบไม่รู้สึกเหนื่อยเลย จะช่วยลดแรงต้านทานทางจิตใจ ทำให้คุณมีโอกาสที่จะทำมันได้อย่างสม่ำเสมอ และเมื่อเวลาผ่านไป นิสัยเล็กๆเหล่านี้จะสะสมและเปลี่ยนเป็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ที่คุณคาดไม่ถึงเลยค่ะ แล้วทำไมนิสัยเล็กๆถึงทรงพลัง ในโลกที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง เรามักจะเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ต้องมาจากการกระทำที่ยิ่งใหญ่เสมอใช่ไหมคะ แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันกลับตรงกันข้ามเลยค่ะ เพราะการตั้งเป้าหมายที่ใหญ่เกินไป จะสร้างความกดดันมหาศาล และทำให้เราท้อแท้ตั้งแต่ยังไม่ทันได้เริ่ม เจมส์ เคลียร์ได้อธิบายแนวคิดนี้ไว้ว่า การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงไม่ได้มาจากการตัดสินใจแค่ครั้งเดียว แต่มาจากการตัดสินใจเล็กๆ ที่ทำซ้ำแล้วซ้ำอีก เปรียบเหมือนการที่คุณตัดกระดาษ แต่ละวันทีละ หนึ่ง มิลลิเมตร ในตอนแรกคุณอาจจะรู้สึกยังไม่เห็นผลอะไร แต่เมื่อเวลาผ่านไป คุณจะพบว่ากระดาษนั้นได้ถูกตัดขาดไปจนหมดแล้ว หัวใจสำคัญของนิสัยเล็กๆ ที่มันช่วยให้คุณเอาชนะความขี้เกียจได้อย่างแยบยลค่ะ เมื่อนิสัยนั้นง่าย จนคุณไม่สามารถหาเหตุผลมาปฏิเสธที่จะทำได้ เช่น การลุกขึ้นทำ planking แค่ สามสิบ วินาที คุณจะไม่มีข้ออ้างที่จะไม่ทำมัน และเมื่อคุณได้เริ่มลงมือทำแล้ว คุณก็จะรู้สึกว่าอยากทำมันต่อไปเรื่อยๆ เพื่อให้การสร้างนิสัยเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น เจมส์ เคลียร์ได้นำเสนอกฎ สี่ ข้อ ที่จะช่วยให้คุณสร้างนิสัยใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ หนึ่ง ทำให้ชัดเจน นิสัยใหม่ของคุณควรจะชัดเจน และระบุเจาะจงได้ คุณอาจจะใช้วิธีที่เรียกว่าการผูกนิสัย เช่น หลังจากที่ฉันดื่มกาแฟในตอนเช้า ฉันจะลุกขึ้นทำ planking สามสิบ วินาที การทำแบบนี้จะช่วยให้สมองของคุณผูกพฤติกรรมใหม่เข้ากับพฤติกรรมเดิมที่คุณทำอยู่แล้วโดยอัตโนมัติ สอง ทำให้น่าดึงดูด การให้รางวัลจากการทำนิสัยนั้นน่าดึงดูดใจ คุณอาจจะนำสิ่งที่คุณชอบมาผูกติดกับนิสัยที่คุณไม่อยากทำ เช่น ถ้าฉันอ่านหนังสือจบหนึ่งบท ฉันจะให้รางวัลตัวเองด้วยการดูซีรีส์หนึ่งตอน สาม ทำให้ง่าย ลดความยุ่งยากในการทำนิสัยนั้นให้เหลือน้อยที่สุด ถ้าคุณอยากเล่นกีตาร์ทุกวัน แทนที่จะเก็บกีตาร์ไว้ในตู้เสื้อผ้า ลองเอากีตาร์มาวางไว้ตรงกลางห้องนั่งเล่นเลยสิคะ เมื่อมันอยู่ในสายตาและเข้าถึงง่าย คุณจะมีโอกาสที่จะหยิบมันขึ้นมาเล่นมากขึ้น และ สี่ ทำให้น่าพึงพอใจ หาทางที่จะทำให้คุณรู้สึกดีและภูมิใจในตัวเอง หลังจากที่ทำนิสัยนั้นสำเร็จ อาจจะเป็นการทำเครื่องหมายในปฏิทินทุกครั้งที่ทำได้ หรือการให้รางวัลเล็กๆกับตัวเอง เพราะความพึงพอใจจะเป็นแรงขับเคลื่อนให้คุณอยากทำมันต่อไปเรื่อยๆ เมื่อคุณนำกฎสี่ข้อนี้ไปปรับใช้ คุณจะพบว่าการสร้างนิสัยใหม่ไม่ได้เป็นเรื่องของวินัยที่เคร่งครัด แต่เป็นเรื่องของการออกแบบระบบที่จะช่วยให้คุณทำมันได้อย่างสม่ำเสมอ และไม่รู้สึกเหนื่อย นิสัยที่สองคือ การเริ่มต้นด้วยเป้าหมายในใจ นิสัยนี้มาจากหนึ่งในหนังสือคลาสสิกอย่าง The Seven Habits of Highly Effective People ของ Stephen Covey ค่ะ แนวคิดนี้คือการให้คุณลองจินตนาการถึงชีวิตในแบบที่คุณอยากให้เป็นในอนาคต ก่อนที่จะเริ่มลงมือทำอะไรก็ตาม ลองหลับตาแล้วถามตัวเองว่า คุณอยากให้ตัวเองเป็นคนแบบไหน คุณอยากใช้ชีวิตอย่างไร คุณอยากให้คนรอบข้างจดจำคุณในแบบไหน เมื่อคุณจากโลกนี้ไปแล้ว การเริ่มต้นจากปลายทางที่ชัดเจนในใจ จะช่วยให้คุณสามารถจัดลำดับความสำคัญในชีวิตได้อย่างถูกต้อง คุณจะรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่คุณควรจะใช้เวลาด้วย และอะไรคือสิ่งที่คุณควรปล่อยผ่านไป เพื่อให้ทุกการกระทำในวันนี้มีความหมายและสอดคล้องกับอนาคตที่คุณวาดฝันเอาไว้ค่ะ สตีเฟน โควีเคยพูดประโยคหนึ่งที่ทรงพลังมากค่ะว่า การมีประสิทธิภาพสูง คือการปีนบันไดแห่งความสำเร็จอย่างรวดเร็ว แต่คุณกำลังปีนบันไดที่พิงกำแพงผิดข้างหรือเปล่า แนวคิดนี้สอนให้เรามองเห็นความจริงที่ว่า การทุ่มเททำงานหนักเพียงอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอ หากเราไม่รู้ว่ากำลังทำเพื่ออะไร และทำเพื่อใคร ชีวิตที่เต็มไปด้วยการทำงานยุ่งๆ อาจทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองประสบความสำเร็จ แต่หากในใจคุณรู้สึกว่างเปล่า หรือต้องแลกกับสิ่งสำคัญในชีวิตไปมากมาย คุณก็อาจจะพบว่าตัวเองได้ปีนบันไดจนถึงยอดแล้ว แต่กลับพบว่ามันเป็นบันไดที่พิงอยู่กับกำแพงที่ผิดฝาผิดตัวมาตลอดค่ะ ดังนั้นการเริ่มต้นด้วยเป้าหมายในใจ จึงเป็นเสมือนการที่คุณหยุดพักเพื่อทบทวนตัวเองว่า บันไดที่คุณกำลังปีนอยู่นั้น ได้พิงอยู่กับกำแพงที่ถูกต้อง และเป็นไปตามความปรารถนาที่แท้จริงของคุณหรือไม่ สตีเฟน โควีอธิบายว่าทุกสิ่งในโลกนี้ถูกสร้างขึ้นสองครั้งค่ะ ครั้งแรกคือการสร้างทางความคิด หรือการสร้างพิมพ์เขียวในจินตนาการของเรา และครั้งที่สองคือการสร้างทางกายภาพ หรือการลงมือทำจริง การสร้างครั้งที่หนึ่งเนี่ยคือการกำหนดวิสัยทัศน์ในใจของคุณว่า คุณอยากเห็นตัวเองเป็นคนแบบไหน อยากให้ชีวิตเป็นอย่างไร นี่คือพิมพ์เขียวที่สำคัญที่สุด เพราะหากไม่มีพิมพ์เขียวที่ชัดเจน การลงมือทำจริงก็จะไร้ทิศทาง และนำไปสู่ความสับสนได้ง่ายค่ะ การสร้างครั้งที่สอง คือการลงมือทำตามพิมพ์เขียวที่คุณได้สร้างไว้ในใจ ซึ่งการลงมือทำในขั้นตอนนี้จะง่ายขึ้นมาก เพราะทุกการกระทำของคุณจะมีเป้าหมายและมีความหมายที่ชัดเจนค่ะ ก็เปรียบเหมือนการสร้างบ้านค่ะ คุณจะไม่เริ่มจากการซื้ออิฐมาวางซ้อนกันไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ แต่คุณจะเริ่มจากการเขียนแบบแปลนบ้านที่ละเอียดแล้วก็ชัดเจนในกระดาษก่อน เมื่อแบบแปลนนั้นสมบูรณ์แล้ว การลงมือสร้างจริงก็จะราบรื่นและมีประสิทธิภาพมากขึ้นใช่ไหมคะ การเริ่มต้นด้วยเป้าหมายในใจอาจฟังดูยิ่งใหญ่ใช่ไหมคะ แต่คุณสามารถเริ่มจากจุดที่ง่ายที่สุดได้ค่ะ ลองเริ่มจากการเขียนวิสัยทัศน์ของตัวเองดูไหมคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นประโยคที่สวยหรู แต่ให้เขียนถึงคุณค่าและหลักการที่คุณอยากยึดถือในชีวิต เช่น ฉันจะใช้ชีวิตอย่างมีเมตตาต่อตนเองและผู้อื่น หรือฉันจะเป็นคนที่กล้าแสดงออกในสิ่งที่เชื่อ หรืออีกวิธีหนึ่งที่ทรงพลังคือการลองเขียนคำกล่าวสุนทรพจน์ในงานศพของตัวเองดูค่ะ ลองจินตนาการว่าในวันสุดท้ายของชีวิตเนี่ย คุณอยากให้คนที่รักพูดถึงคุณอย่างไรบ้าง สิ่งที่คุณอยากให้พวกเขาพูดถึง นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่คุณควรที่จะใช้ชีวิตเพื่อสร้างมันขึ้นมาในวันนี้ การมีเป้าหมายที่ชัดเจนในใจ ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่มันคือการที่เราได้ใช้ชีวิตอย่างมีสติและมีความหมาย การเริ่มต้นด้วยเป้าหมายในใจ จะช่วยให้คุณควบคุมเส้นทางของตัวเองได้ แทนที่จะปล่อยให้ชีวิตเป็นไปตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน และความรู้สึกสงบจากภายในนี้เอง ที่ทำให้คุณมีพลังในการใช้ชีวิตที่ง่ายขึ้นอย่างแท้จริงค่ะ นิสัยที่สามคือ การจัดระเบียบชีวิต นิสัยนี้ไม่ได้หมายถึงแค่การจัดบ้านให้เป็นระเบียบตามแนวคิดของมารีคอนโดเท่านั้นนะคะ แต่ยังรวมถึงการจัดระเบียบชีวิตและจิตใจด้วย การจัดระเบียบทางกายภาพ เป็นการเริ่มต้นที่ง่ายที่สุดค่ะ เมื่อบ้านของคุณเป็นระเบียบเรียบร้อย ความคิดของคุณก็จะปลอดโปร่งไปด้วย และนั่นจะนำไปสู่การเรียนรู้ที่จะปล่อยสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปจากชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นข้าวของที่ไม่เคยได้ใช้ ความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ หรือความคิดลบๆที่ถ่วงคุณอยู่ เมื่อชีวิตของคุณเหลือแต่สิ่งที่สร้างคุณค่า และทำให้คุณมีความสุขจริงๆ คุณก็จะรู้สึกเบาสบาย มีสมาธิ และมีพื้นที่สำหรับสิ่งดีๆใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตค่ะ หัวใจสำคัญของแนวคิดของมารีคอนโดคือ การตั้งคำถามกับตัวเองว่า สิ่งนี้จุดประกายความสุขให้คุณหรือไม่ แนวคิดนี้ไม่ได้เป็นเรื่องเหนือธรรมชาตินะคะ แต่เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการช่วยให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ลองนึกภาพนะคะว่า คุณกำลังถือเสื้อผ้าตัวเก่าที่คุณไม่เคยได้ใส่มานานแล้ว ถามตัวเองว่ามันยังคงทำให้คุณมีความสุขอยู่ไหม หรือมันเป็นเพียงแค่ความรู้สึกที่ว่าเสียดายที่จะต้องทิ้งมันไป เมื่อคุณตอบคำถามนี้ได้อย่างซื่อสัตย์ การตัดสินใจที่จะเก็บหรือทิ้งก็จะง่ายขึ้นมากค่ะ หลักการนี้ยังสามารถนำไปใช้กับสิ่งต่างๆในชีวิตได้อีกมากมาย ทั้งหนังสือของสะสม ของที่ระลึก หรือแม้แต่รูปถ่ายเก่าๆ การจัดระเบียบตามหลักนี้จะช่วยให้คุณได้ทบทวนตัวเอง และเรียนรู้ที่จะให้คุณค่ากับสิ่งที่สำคัญจริงๆเท่านั้น อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วว่า การจัดระเบียบไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในบ้าน แต่ยังขยายไปถึงส่วนอื่นๆในชีวิตด้วยค่ะ เมื่อคุณฝึกที่จะใช้หลักการจุดประกายความสุขในการจัดการข้าวของแล้ว คุณก็สามารถที่จะนำมันไปปรับใช้กับการจัดระเบียบชีวิตในด้านอื่นๆได้อย่างเป็นธรรมชาติ เช่น จัดระเบียบความคิด เราทุกคนล้วนมีความคิดที่ฟุ้งซ่านและซ้ำซากอยู่ในหัวใช่ไหมคะ การจัดระเบียบความคิดก็เหมือนกับการเลือกที่จะให้ความสำคัญกับความคิดที่สร้างสรรค์และมีประโยชน์ และปล่อยความคิดลบๆที่ไม่สร้างสรรค์ออกไป หรือการจัดระเบียบความสัมพันธ์ บางครั้งความสัมพันธ์บางอย่างก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมีความสุขเสมอไปใช่ไหมคะ การใช้หลักการจุดประกายความสุข จะช่วยให้คุณประเมินได้ว่า ความสัมพันธ์ไหนที่ยังควรค่าแก่การรักษา และความสัมพันธ์ไหนที่ถึงเวลาแล้วที่จะต้องปล่อยมือ หรืออันสุดท้าย การจัดระเบียบดิจิทัล ชีวิตในโลกออนไลน์ ก็ต้องการการจัดระเบียบเช่นกันนะคะ ลองลบอีเมลเก่าๆที่ไม่จำเป็น ยกเลิกการติดตามบัญชีที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดี หรือจัดระเบียบไฟล์ในคอมพิวเตอร์ของคุณให้เป็นระเบียบ สิ่งเหล่านี้จะช่วยลดความวุ่นวายทางจิตใจได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ในการจัดระเบียบชีวิตจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่น่าทึ่งได้เลยนะคะ เช่น ลดความเครียดและความวิตกกังวล เมื่อสิ่งของรอบตัวเป็นระเบียบและถูกจัดวางอย่างถูกต้อง คุณจะรู้สึกว่าชีวิตนี้ง่ายขึ้น เพราะคุณไม่ต้องเสียเวลาหาของ หรือรู้สึกหงุดหงิดกับความยุ่งเหยิงอีกต่อไป และความรู้สึกสงบนี้จะช่วยให้คุณมีสมาธิและมีพลังมากขึ้นค่ะ ผลลัพธ์ต่อไปคือ การเพิ่มความรู้สึกควบคุม เมื่อคุณสามารถควบคุมพื้นที่และสิ่งของรอบตัวได้ คุณจะรู้สึกว่าคุณสามารถควบคุมชีวิตของตัวเองได้เช่นกัน ความรู้สึกนี้จะช่วยให้คุณมีความมั่นใจ และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ๆ และผลลัพธ์อันสุดท้ายคือ มีเวลาและพลังงานสำหรับสิ่งสำคัญค่ะ เมื่อคุณได้ปล่อยสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปจากชีวิต คุณก็จะมีเวลาและพลังงานที่มากขึ้น ในการทำสิ่งที่สำคัญจริงๆ เช่น การใช้เวลากับคนที่คุณรัก การทำตามความฝันของตัวเอง หรือการดูแลสุขภาพของตัวเองค่ะ จำไว้ว่าเป้าหมายสุดท้ายของการจัดระเบียบ ไม่ใช่การมีบ้านที่สมบูรณ์แบบ แต่คือการมีชีวิตที่เรียบง่าย มีสติ และเต็มไปด้วยสิ่งที่สำคัญ และจุดประกายความสุขอย่างแท้จริงค่ะ นิสัยที่สี่คือ การตื่นเช้า นิสัยนี้มาจากหนังสือของโรบินชามา ที่ชี้ให้เห็นถึงพลังของการตื่นเช้า เพื่อใช้เวลาในช่วงที่โลกกำลังหลับไหลอยู่ค่ะ สำหรับหลายคนการตื่นเช้าอาจฟังดูยากใช่ไหมคะ แต่หัวใจสำคัญของมันคือ การที่คุณได้มีเวลาเพื่อตัวเองอย่างแท้จริง ก่อนที่ภาระงานหรือความวุ่นวายของโลกจะเข้ามาถึง การใช้เวลาเพียงเล็กน้อยในช่วงเช้า เพื่อออกกำลังกาย ทำสมาธิ วางแผนงาน หรือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะช่วยให้คุณได้เริ่มต้นวันใหม่ด้วยความรู้สึกสงบ และมีพลังงานเต็มที่ค่ะ การสร้างนิสัยนี้จะช่วยให้คุณได้เปรียบคนอื่นๆ และรู้สึกว่าคุณเป็นผู้ควบคุมชีวิตของตัวเอง แทนที่จะปล่อยให้ชีวิตเป็นไปตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน โรบิน ชามา ได้อธิบายว่าช่วงเวลา ห้านาฬิกาถึง หกนาฬิกา หรือชั่วโมงแห่งชัยชนะนี้ เปรียบเสมือนการสร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับชีวิตที่เหลือทั้งวันของคุณค่ะ เขาได้เสนอสูตร ยี่สิบต่อยี่สิบต่อยี่สิบ เพื่อใช้เวลาในชั่วโมงนี้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ เรามาดูกันว่ามันคืออะไร ยี่สิบ นาทีแรกคือการเคลื่อนไหว เริ่มต้นด้วยการออกกำลังกายเบาๆ เช่น โยคะ วิดพื้น หรือวิ่งจ็อกกิ้ง การเริ่มต้นวันด้วยการเคลื่อนไหว จะช่วยกระตุ้นการทำงานของสมอง ลดระดับฮอร์โมนความเครียดลงอย่าง คอร์ติซอล และเพิ่มระดับสารแห่งความสุขอย่าง โดปามีน และเซโรโทนิน ทำให้คุณรู้สึกตื่นตัวและมีพลังไปทั้งวัน ยี่สิบ นาทีถัดมา การสะท้อนความคิดค่ะ ช่วงเวลานี้เหมาะสำหรับการทำสมาธิ การเขียนบันทึกประจำวัน หรือการวางแผนสำหรับวันที่จะมาถึง การสะท้อนความคิดในความเงียบสงบ จะช่วยให้คุณได้ทบทวนเป้าหมายของตัวเอง จัดการกับความกังวลในใจ และสร้างสมาธิที่ชัดเจนก่อนที่ความวุ่นวายจะเข้ามา และ ยี่สิบ นาทีสุดท้ายคือ การเติบโต ใช้ช่วงเวลานี้ในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่จะช่วยให้คุณเติบโต เช่น การอ่านหนังสือ ฟังพอดแคสต์ให้ความรู้ หรือดูวิดีโอสอนทักษะใหม่ๆ การลงทุนกับตัวเองในตอนเช้า จะช่วยให้คุณรู้สึกว่าตัวเองกำลังก้าวไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง และสร้างความมั่นใจในระยะยาว แล้วทำไมความเงียบถึงมีพลัง สิ่งหนึ่งที่ทำให้การตื่นเช้ามีพลังมากที่สุดคือ ความเงียบสงบค่ะ ในช่วงเวลานี้ โลกยังคงหลับไหลอยู่ โซเชียลมีเดียยังเงียบสงบ และอีเมลยังไม่ถูกส่งเข้ามาให้ต้องตอบ การไม่มีสิ่งรบกวน จะช่วยให้คุณได้อยู่กับตัวเองอย่างเต็มที่ และใช้สมาธิได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด การเริ่มต้นวันด้วยความสงบ จะช่วยให้คุณรู้สึกว่า คุณเป็นผู้ควบคุมชีวิตของตัวเอง ไม่ใช่คนที่ต้องคอยตอบสนองต่อสิ่งเร้าภายนอกตลอดเวลา ความรู้สึกนี้จะช่วยลดความวิตกกังวลได้ค่ะ และทำให้คุณรู้สึกว่ามีพลังในการเผชิญหน้ากับความท้าทายในแต่ละวันได้ดียิ่งขึ้น หลายคนอาจจะบอกว่า ฉันไม่ใช่คนตื่นเช้าอ่ะ ซึ่งความเป็นจริงแล้ว การตื่นเช้าเป็นนิสัยที่สามารถสร้างกันได้นะคะ ไม่ใช่พรสวรรค์ เคล็ดลับสำคัญเลย คือการเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ และทำอย่างค่อยเป็นค่อยไป ลองเริ่มด้วยการเข้านอนให้เร็วขึ้นเพียง สิบห้า นาที และตั้งนาฬิกาปลุกให้เร็วขึ้น สิบห้า นาทีเช่นกันในวันถัดไป จากนั้นค่อยๆปรับเวลาไปเรื่อยๆ จนกว่าคุณจะสามารถตื่นได้ตามเวลาที่คุณต้องการ นอกจากนี้ การวางนาฬิกาปลุกให้ห่างจากเตียง จนคุณต้องลุกไปปิด ก็จะช่วยให้คุณสามารถเอาชนะความขี้เกียจได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ อยากให้ทุกคนจำไว้ว่าการตื่นเช้าไม่ได้หมายถึงการต้องเสียสละการนอนหลับ แต่มันคือการที่เราได้ลงทุนกับตัวเองอย่างจริงจังในทุกๆวัน และเมื่อเวลาผ่านไป ผลลัพธ์จากการลงทุนเล็กๆนี้ จะสะสมและเปลี่ยนเป็นชีวิตที่มีประสิทธิภาพ และง่ายขึ้นอย่างที่คุณต้องการค่ะ นิสัยต่อไปคือ ห้า การฝึกสติ นิสัยสุดท้ายที่เราจะพูดถึงคือ การฝึกสติซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในหนังสือพัฒนาตัวเองหลายๆเล่มเลยนะคะ การฝึกสติไม่ใช่เรื่องซับซ้อนค่ะ แต่มันคือการที่เราพยายามอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง การตระหนักรู้ถึงความคิด ความรู้สึก และการกระทำของเราในขณะที่มันเกิดขึ้น โดยไม่ตัดสินว่ามันดีหรือไม่ดี จะช่วยให้เรามองเห็นตัวเองอย่างตรงไปตรงมา และมีเครื่องมือในการจัดการกับอารมณ์ที่วุ่นวาย การฝึกสติเพียงวันละ ห้าถึงสิบ นาที เช่น การจดจ่ออยู่กับลมหายใจเข้าออก หรือการสังเกตความรู้สึกในร่างกาย จะช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวล ทำให้คุณสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีสติ และมีความสุขมากขึ้นในทุกๆวันค่ะ และหลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่า การฝึกสติคือการนั่งสมาธิอย่างเงียบงันเป็นชั่วโมง หรือต้องทำใจให้ว่างเปล่าจนไม่มีความคิดใดๆเลย แต่ความเป็นจริงแล้วมันง่ายกว่านั้นมากเลยค่ะ การฝึกสติไม่ใช่การพยายามหยุดคิด หรือบังคับให้จิตใจสงบเหมือนผิวน้ำในบึงที่ไร้คลื่น แต่เป็นการที่เรารับรู้ว่าคลื่นความคิดนั้นกำลังก่อตัวขึ้นในใจของเรา และเรียนรู้ที่จะเฝ้ามองมันโดยไม่จำเป็นต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับมันเลย เปรียบเหมือนการที่คุณนั่งดูบนชายหาด แล้วมองดูคลื่นในทะเล คุณไม่ต้องพยายามหยุดคลื่นเหล่านั้น แต่รับรู้ว่ามันมีอยู่และเฝ้ามองมันอย่างสงบก็พอค่ะ หัวใจของการฝึกสติก็คือการยอมรับและไม่ตัดสินความคิดที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความคิดในแง่บวกหรือในแง่ลบ การยอมรับความจริงในปัจจุบันนี้เอง ที่จะช่วยให้คุณสามารถจัดการกับความคิดที่วุ่นวายในใจได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย เรามักจะถูกกระตุ้นจากสิ่งรอบตัวอยู่ตลอดเวลา ทำให้เราตอบสนองต่อสิ่งเหล่านั้นโดยอัตโนมัติ ซึ่งบางครั้งอาจไม่ใช่การตอบสนองที่ดีที่สุด เช่น เมื่อคุณรู้สึกหงุดหงิด คุณก็อาจจะตอบโต้ด้วยอารมณ์ในทันที การฝึกสติจะช่วยสร้างช่องว่างที่มีค่านี้ให้กับคุณค่ะ เมื่อคุณฝึกที่จะตระหนักรู้ถึงอารมณ์ของตัวเองในขณะที่มันเกิดขึ้น คุณจะมีเวลาเพียงเสี้ยววินาทีในการหยุดคิดก่อนที่จะตอบสนองออกไป ซึ่งขั้นตอนที่หนึ่งคือ ตระหนักรู้ รู้สึกว่าตัวเองกำลังหงุดหงิด ขั้นตอนที่สอง สร้างช่องว่าง ใช้เวลาเพียง หนึ่งถึงสอง วินาที เพื่อหายใจเข้าลึกๆ และยอมรับกับความรู้สึกนั้นโดยไม่ตอบโต้ทันที และขั้นตอนที่สามคือ เลือกที่จะตอบสนอง จากนั้นจึงเลือกที่จะตอบสนองด้วยวิธีที่สร้างสรรค์ และไม่ทำร้ายตัวเองหรือผู้อื่น การสร้างช่องว่างนี้จะช่วยให้คุณควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น ทำให้ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างดีขึ้น และลดความเครียดในชีวิตประจำวันได้อย่างน่าอัศจรรย์ ในการฝึกสติไม่ได้จำกัดอยู่แค่การนั่งหลับตาเท่านั้นนะคะ แต่คุณสามารถนำมันไปปรับใช้กับทุกๆกิจกรรมในชีวิตประจำวันได้เลยค่ะ เช่น การกินอย่างมีสติ ลองตั้งใจเคี้ยวอาหารแต่ละคำอย่างช้าๆ สังเกตสี กลิ่น รสชาติ และเนื้อสัมผัสของมัน การทำแบบนี้จะช่วยให้คุณได้เพลิดเพลินกับอาหารมากขึ้น และยังช่วยให้คุณตระหนักรู้ถึงความหิว และความอิ่มของร่างกาย การฟังอย่างมีสติ เมื่อมีคนพูดคุยกับคุณ ลองวางโทรศัพท์ลง และตั้งใจฟังในสิ่งที่เขาพูดอย่างแท้จริง โดยไม่คิดหาคำตอบในหัว การทำแบบนี้จะทำให้คุณเข้าใจคนอื่นมากขึ้น และยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้นด้วยค่ะ หรือการเดินอย่างมีสติ ขณะเดินลองรับรู้ถึงความรู้สึกของเท้าที่สัมผัสพื้น สังเกตการเคลื่อนไหวของร่างกาย และสัมผัสถึงสายลมที่พัดผ่าน การทำแบบนี้จะช่วยให้คุณได้อยู่กับปัจจุบัน และไม่ปล่อยให้ความคิดฟุ้งซ่านไปในที่ต่างๆ การฝึกสติอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้คุณสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่และง่ายขึ้น เพราะคุณจะลดความกังวลในเรื่องของอนาคต และลดความเสียดายในเรื่องของอดีต และหันมาให้ความสำคัญกับปัจจุบันที่อยู่ตรงหน้า ซึ่งเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ทั้งห้านิสัยที่เราได้พูดคุยกันในวันนี้ ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำให้ชีวิตของคุณซับซ้อนขึ้น แต่เพื่อเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้ชีวิตคุณง่ายขึ้น และมีความหมายมากขึ้นค่ะ หากลองมองย้อนกลับไป คุณจะเห็นว่าทั้งห้านิสัยนี้มีสิ่งหนึ่งที่เชื่อมโยงกันอยู่ นั่นก็คือเปลี่ยนจากการใช้ชีวิตแบบดั้งเดิม มาเป็นการใช้ชีวิตแบบเชิงรุก แทนที่จะปล่อยให้ชีวิตเป็นไปตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน คุณได้เลือกที่จะเป็นผู้กำหนดทิศทางของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นจากนิสัยเล็กๆ การมีเป้าหมายที่ชัดเจน การจัดการสิ่งที่ไม่จำเป็น หรือการฝึกสติให้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน สิ่งสำคัญที่อยากให้คุณจำไว้คือ คุณไม่จำเป็นต้องเริ่มทั้งหมดในครั้งเดียวค่ะ การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้เกิดขึ้นภายในคืนเดียว แต่เกิดขึ้นจากการตัดสินใจเล็กๆ ที่คุณทำในแต่ละวัน เมื่อคุณเริ่มสร้างนิสัยเล็กๆ เพียงอย่างหนึ่ง มันจะส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง เหมือนกับคลื่นใต้น้ำที่ส่งแรงไปได้ไกล มันจะช่วยให้คุณมีความมั่นใจและมีวินัยมากขึ้น และนั่นจะนำไปสู่การสร้างนิสัยที่ดีอื่นๆ ตามมาเองโดยอัตโนมัติเลยนะคะ การสร้างนิสัยเหล่านี้ไม่ใช่เพื่อบังคับให้คุณเป็นคนสมบูรณ์แบบ แต่เพื่อช่วยให้คุณค้นพบศักยภาพที่แท้จริงในตัวเอง และได้ใช้ชีวิตในแบบที่ง่ายขึ้น มีความสุขขึ้น และมีสติมากขึ้นกว่าที่เคยเป็นมา การลงทุนกับตัวเองในวันนี้ จะกลายเป็นดอกผลที่งอกงามในอนาคต อย่างที่คุณคาดไม่ถึงเลย จำไว้ว่าจุดเริ่มต้นนั้นสำคัญที่สุดเลย ดังนั้นขอให้คุณเลือกเพียงหนึ่งนิสัยที่คุณสนใจ และลองลงมือทำมันอย่างสม่ำเสมอ เริ่มต้นจากจุดที่เล็กที่สุด แล้วคุณจะพบว่าการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต ก็คือการเริ่มต้นจากนิสัยที่เรียบง่ายที่สุดค่ะ ขอบคุณที่อยู่กับคุยกับใจทุกวันนะคะ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะช่วยให้คุณมีเครื่องมือที่จะทำให้ชีวิตง่ายขึ้น และมีความหมายมากขึ้นค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ